สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ นี่คลิปนี้ก็ ลงมาเล่นตมอีกตามเคยครับ เช่นเคยเช่นเดิม ลงมาเล่นตมอีกแล้ว ก็ช่วงสุดท้ายแล้วครับ จะจบแล้วครับ แต่ก็ยาวเหมือนกันครับ วันนี้จะจบหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณ100 เมตรครับ ประมาณ100 เมตร 100 เมตรสองฝั่งครับบวกเป็น200 เมตรครับ น่าจะไม่จบครับวันนี้ ก็อยู่กับงานลอกคลองที่เดิมครับ เหมือนเดิม ยังไม่จบ ยังไม่จบ ลงมาลอก คลองข้างล่างอย่างนี้คิดถึงสมัยขับบูมยาวขึ้นโป๊ะเลยครับ ทำงานแบบนี้ แต่เราขึ้นโป๊ะมันจะโยกเยกโยกเยกครับ แมคโครก็อยู่ในคลองอย่างนี้แหละครับ ก็ตักขึ้นตักขึ้น แต่ขึ้นโป๊ะรางเกรเดอร์ก็จะไม่แต่งไปเลยนะครับรางเกรเดอร์ก็จะตัก ตักทิ้งตักทิ้ง ทิ้งไว้ แล้วค่อย แต่งกลับครับ แล้วก็ตักทิ้งไว้ตักทิ้งไว้จนสุด สิ้นสุดโครงการนะครับ แล้วก็แต่งกลับมาเลย ถ้าขึ้นโป๊ะนะครับ ให้มันหมาดๆครับ ทำงานแบบนี้นึกถึงตอนสมัยขับรถบูมยาวขึ้นโป๊ะแหละครับ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ รถแมคโครก็อยู่กลางคลองแบบนี้นะครับ เครนเครน ก็จะนิ่งกว่าครับ เราขึ้นโป๊ะมันก็จะโยกเยกโยกเยก ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม อย่างนี้ก็คือ <laughs> นิ่งกว่า ก็ขับ ง่ายอยู่ครับ เหลือแล้วก็เอามาโปะไว้ข้างนี้ครับ ก็เหวี่ยงทิ้งข้ามไปลงทุ่งนา เกลี่ยลงทุ่งนาให้กับชาวนาครับ เป็นปุ๋ยไปเลย เป็นปุ๋ยไปเลย นู่นแหละครับ นู่น ถึงนู่นแหละ คนเดินหาปลานู่นแหละครับ การหาปลาก็มีล้นละครับ ซึ่งปลาเยอะจัด <laughs> นู่นแหละครับ ถึงคนเดินนู่นแหละครับ เอาครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ